สวัสดีครับ Channel ครับผมวันนี้เขากลับมา ซื้อไก่ครับผม เพิ่นว่าจะไปเป็นลูกเขยว่าซั่นไปว่าแล้ว <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาของไปเฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากินนะครับแล้วก็รอชมภาพอาจสิสั้นๆจักหน่อยครับ
แกงไก่ต้มเกียง
ลืมเอาขากล้องมาบ่เป็นหยังครับ มากับพี่สาวครับเหมือนกับ พี่เขย ครับ นี่ครับ ก็สิได้ ไก่ตัวบักใหญ่เลยครับ โพ้นผักอยู่ทางพุ่น
ต้มผักว่าเอิ้น
ไม่อยากปานใด
บ่อยากผู้เฒ่าก็จะบ่อยาก
จักบ่รู้
ถุงตะบาทอ่ะ เอาสองถุงนะ เป็นผู้เฒ่าแก้มเรา
เปิดระบบซื้อซ่องว่าหยังก็
บ่ทันมาเปิด
บ่ทันเปิด
บ่ทันละทายคลิปอยู่สิเปิดอันไหน
เอาก็ซื้อตั้งซื้อซ่องไว้ตัวเนาะให้คนติดตามไว้ตัว
ย่างต่อย่างต่อ
นี่ครับ เรากำลังแนะนำให้พี่สาวเปิดช่อง YouTube คือกันครับผมก็รอชม เออ ว่าภาพสั่นแฮง
ดอกอีหยังจ้ะนี่
แค่ไฟ
ดอกแค่ฝอย หวานหรือขม
มันกระแสบคือกันกับบักแข้เฮานี่ล่ะ
อ๋อ หวานหอมดี ถุงละบาท เอาถุงนึงจะเอาไปลอง
เจี๊ยบ ต้มส้มปลาก็ได้
ที่แซมอยู่แซมก็เคยเห็นกระเทียม ก็เป็นน้อง
เอาอิหยังอีก
ก็ลูกเอาอย่างนี้
กุ้งมันเยอะแล้ว
ปกติเราซื้อมาแล้วเรา ซื้อจากแหล่งมาเท่ากันไหม ของเราใช้ใหญ่ น้ำตาล กินแล้ว80
เจ้าอิหยังมันเนี่ย
ฉันจะกินอะไรกะเพรา
ก็ได้ผู้เฒ่าจะสิหิวข้าว ครับ มาเลาะตลาดอำเภอวังสามหมอครับผม ก็ได้หลายอย่างแล้ว ได้ผักได้สมผัก มีหลายอย่าง เรากำลังหาแนว กินครับ
มะเขือเทศอันนี้
บ่มี ก่อนบ่กินไอ้เกีย
ใส่มะเขือเทศดีกว่า
ใส่ ถาด มีหอม
กระบาดจ้ะนี่
ได้มาแม่เด้อ
เพื่อนมีบักกอกอยู่บ่ก็บักกะเทศบ่
บักกอกมัน บักกอกกันเฮียนยามีอยู่
อ๋อเอาบ่ มันจะมานะ ยามมันกัน บักบัว ต้มไก่ ถั่วม่วง
พวก ข่าพวกตะไคร้นั่นเด้ เนื้อหมู เอาหมูบ่
เอิ้นผัดกะเพรา เอิ้นผัด เอาเลือกเอาเลยเอาเนื้อยัง
เอา
ขายได้ไหมจ้า
160จ้ะเนื้อแดง
160
ผัดกะเพราอ่อนได้ก็ได้
ขีดละ16
จ้า
เอาครึ่งโลป่ะ
ครึ่งโลก็ได้
แต่เขากินผู้เฒ่าบ่กิน
จ้ะ อะไรไปได้จ้ะ ครึ่งกิโลเนาะ
จ้ะ
เอาเป็นเนื้อแดงมาละ เอาเป็นก้อนหรือเอาเป็นบด
เอาเป็นก้อนจ้ะ 80 บาท
นี่
ที่ร้านมีก้อนไม่มีน้อยนี่ที่ร้านหมดก็
มีปลาเผาครับ
อ่ะเอาก้อนหนึ่ง
เอาไปเผาไว้ <laughs> ขายปลาอยู่นี่ไว้
แม่น
อ๋อ
ปลามาขายอยู่นี่ก็เขา
อันนี้ควายเขาเจ้าบ่
ครับ ควายเขา
นี่
อยากกินบ่ปลาเอาบ่
อ้ายเพิ่นก็มักเครื่องเสียงคือกันล่ะ
งานอดิเรก
งานอดิเรก
งานประจำ
ปลาเผา ขายดีบ่อ้ายมื้อนี้
ไปบ่ได้ยังบ่หลาย
ครับ
ไม่แน่อยู่มื้อ
นี่ครับ โลจักบาทได้ปลานิล
โล 15 บาท
15 บาท บ่แพงตัวนี้เนาะ
บ่ ยามแพงก็แพง มันวิดหน้าเทศกาลซื่อ
อ๋อ
จักบาทก่อน
75 บาท
โลละ 75 มันอยากอยู่บ่ เอาไปเผาอยู่บ่
บ่ หลายอย่างล่ะ
หลายอย่างหลายอย่าง
โอ้ นี่
อื่นนะมัน
เขาบีบออกจั่งซี้บ่อ้าย
ครับ
เชี่ยวชาญแต่ว่า
ข่อยปาดจนมุ่นอุ้ยปุ้ย คันเฮาบ่ออก เฮายัดเข้ามันสิแตกกันบ่
เอาผมครับ บีออก
ผมมันบ่
ส่วนไส้
ว่ามันได้เพิ่นเฮ็ดอีหยังครับ มีดแกะก็
เรียบร้อย
ปิ้นบับออกบัดหนึ่ง
ขายทุกมื้ออยู่ป่ะจ๊ะ
แล้วแต่อารมณ์เลยครับ
เผื่อมื้ออื่นมานะ
อ๋อ มาอยู่ครับ
มากินหลาย
ครับผม อยู่ตลาดสดวังสามหมอครับผม มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นได้ นี่ครับผม
แล้วจะมีบ่
แม่นครับ
มันละสองโตนะ บ่ต้องตัวใหญ่ เลือกมาโลด
นี่ครับผม
ตัวใหญ่อยู่แล้วเนาะ มันหนักดี
นี่ครับ เราสิมาเบิ่งวิธีการคั่วปลาไปเผาของอ้ายเพิ่นครับ อันนี้บากมันเป็นยังไง
ปลาในเวลาย่างแล้วมัน
อ๋อ
ฉีกออกง่ายนะ
ครับ
แกะออกเลย
คันบ่ปาดมันสิออกยากกันบ่
แม่น หนามัน
ไอ้นี่ครับ เพิ่นกรีด โอ้ กรีดจังซี่ ปึ๊บ กระจก กวน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วบีบถุงบีมันออก ปึ๊ด อ๋อ นี่ครับ เข้าท่า เข้าท่า แต่พอผมย่างยามใดมันขมเนาะ ยัดเข้าโลด <laughs> บ่ได้แท้มีเคล็ดลับครับ
ปลามันก็บ่มันปลาเนื้อปลามันเหี่ยว
บีมันเอาไปเฮ็ดหยังไงบัดนี้
จักเด้อบัดนี้
มีผู้เอา
ชิม
ไปอยู่บ่
ตะกี้ก็จะเอาไปเฮ็ดฮอร์โมนบ่
โอ้ยเขียวเหงาๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะไปหา อื่นต่อได้ปลาสองตัวนะครับ
ทำบุญสากลละ
เอามองอันมาใส่ให้เพิ่นนะมือ ครับ การ เจ้ามาหาแพทำบุญพร้อมนะครับ จักบาทได้
ร้อยเดียวครับ 105 บาท
ร้อยเดียว โอ้ตัวละ
ลดให้เหลือ100บ่
ครับร้อยเดียวอู้
50 บาทครับกินเยี่ยม
หวาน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 
นั่นแหละอัน
อื้อหือ
จังคัก
อันนี้จ้ะ
แกงขี้เหล็กเพิ่นเปียกน้ำนะ
ขอบคุณครับ บัวครับหมด
ซ่อน ซ่อนถุงให้นะ
มีงานบ่อ้ายช่วงนี้
บัวครับ
เอางานอยู่บ่เดี๋ยวโยนมาให้คันยามบ่ว่าง
ช่วงนี้พักเมื่อย ออกครับออกเงินมากับเพื่อแพ้กัน
ออกเงินบ่
ขอบคุณครับ
<laughs> เพราะว่า ส่วนมากรับแต่เสาร์อาทิตย์ไหม
ครับโอ้
ครับ
ครบแล้ว
ติดเลี่ยนครับ
แม่นครับการเราติดสอน
ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับ
ยังสิมาบอกเอามาให้เด้อคันมี
เราพักกันข้าวแล้วบอกสลัด
เอาสลัดแซ่บกว่า
สลัดที่ผม เหมือนมันมี
อันเดียวทางกันก็มี
เอาบอก ยาบอกก่อน
เบิ่ง
เอาผักสลัดเอาให้ห่อ
ผักสลัด
สลัดตั้งบาทค่ะ10 บาท
จัก20 บาทพอ
เอา20 บาทพอ
เริ่ม ใหม่กันสั้นครับผมสิภาพสิสั้นจักหน่อยอดสาเบิ่งเอาซะก่อน <laughs> เยอะนั่นน่ะ ครับ เอามันฝรั่งไปทอดเดี๋ยวพอจะพ่นหมักแต่ยัง
ผู้ใดมา
พอจะพ่น
ไปยังพ้นบ่เอาไหมมาไปหัวตั้งบาทจ้ะ กินละ5 บาท เอายาวๆบ่เอิญ
แม่น เอาปลูกไว้อยู่ซุมมันแต่ว่าท่านน่ะใหญ่
มันใหญ่หย่อนนี่บ่
แม่นครับต่างมันเหี่ยวจักหน่อย
โอ้นี่มีนอนมันก็นี่เอิญ
เออนี่แหละก็เอาซื้อจังซี่ล่ะไปปลูกกำลังใหญ่
ตัด ปลูกบนหัวปลูกบนหัวเลยตัดเอา
เบิดหัวเลย
บ่มันต้องแก้วอ่ะมันแก้วเอาแต่หัวจุดไปติดเด้ เอาอันนี้เป็น
เป็นต้น
เอา
มันเป็นน่าสิเป็นต้นครับผมปลูกเบิ่งมันเฮาก็สิใหญ่แต่บ่ทันเรารู้จักว่าเป็นเคียเป็นต้น ครับแต่หลายอย่างในมัน พ่อน้ำ
ปะ ไปโลตัส
ไปต้มแล้วเฮ็ดมันบดก็ได้แซ่บอยู่นะ
ไม่ซื้อแล้วมั้ง
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิพอส่ำนี้ก่อนครับผมก็ได้หลายอย่างได้ไก่ แล้วก็มีผักมี หลายอย่างครับมะเขือเทศส้มผักพร้อมครับ
ไปเฮ็ดกับข้าวเด้อสินั่งทากิน
ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ